ช่วงบ่ายและเย็นที่ผ่านมาเกิดกระแสข่าวเรื่องของการปฏิวัติอย่างต่อเนื่องแต่หลังจากนั้นเมื่อเวลาประมาณ21นาฬิกามีรายงานว่ารถบัสและรถทหารจำนวนนับ1 0บ0คันลำเลียงกำลังพลจากศูนย์สงครามพิเศษจังหวัดรบบุรีประมาณ3กกองร้อยสวมชุดพลางพร้อมอาวุธเข้าไปยังกองบัญชาการกองทัพบ,บกถนนราชดำเนิน จากนั้นเวลา21นาฬิก10นาทีมีรถถ่ายทอดสดของททบ5วิ่งเข้าไปที่กองบัญชาการกองทัพบ,บก1คันเพื่อเตรียมพร้อมในการแถลงข่าวเวลา21นาฬิกา30นาทีสถานีวิทยุในเครือข่ายของกองทัพ ทุกสถานียกเลิกรายการปกติทั้งหมดพร้อมเปิดเพลงปลุกใจขณะเดียวกันสถานีโทรทัศน์ทุกช่องได้เปลี่ยนแปลงรายการปกติของสถานีตั้งแต่ช่วงเวลาประมาณ20นาฬิกา30นาทีเป็นต้นมาพร้อมถ่ายทอดสารคดีเทิดพระเกียรติพระบาทสมเด็จพ,พ,พระเจ้าอยู่หัวขั้นรายการแทนจากนั้นเวลา22นาฬิกา10นาทีทหารหลายสิบนายเข้าควบคุมสถานีโทรทัศน์ไอทีวีและสถานีโทรทัศน์ทุกช่อง และเวลาประมาณ22นาฬิกามีรถถังนับ10คันและรถทิบยติดปืนกลเคลื่อนขบวนวิ่งผ่านถนนราชดำเนินโดยมีทหารแต่งกายในชุดพลางเป็นผู้ควบคุมและปิดบริเวณถนนราชดำเนินและเร่งระบายรถของประชาชนเวลาประมาณ23นาฬิกาโทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจแห่งประเทศไทย,ดยได้ออกแถลงการผ่านโทรทัศน์ทุกช่องว่า เนื่องด้วยขณะนี้คณะปฏิรูปการปกครองในระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขได้แก่ผู้บัญชาการเหล่าทัพผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติได้เข้าควบคุมสถานการณ์ในเขตพื้นที่กทมและปริมณฑลได้แล้วโดยไม่มีการขัดขวางเพื่อเป็นการรักษาความสงบเรียบร้อยของบ้านเมืองจึงขอความร่วมมือประชาชนในความไม่สะดวกมาณที่นี้ด้วย เวลา23นาฬิกา45นาทีพลตรีประภาสกุลตนาคอดีตโฆษกทท,ทบ5ในนามคณะปฏิรูปการปกครองได้ออกแถลงการฉบับที่ 2. 2และเมื่อเวลา23นาฬิกา30นาทีพลเอกเปรมติลสุรานนทประธานองคมนตรีและรัฐบุรุษพลเอกสุรยุทธจุรานนองคมนตรี นำผู้บัญชาการเหล่าทัพได้แก่พลเอกเรืองรอดมหาสรานนท์พลเอกบุญสร้างเนียมประดิษฐ์รองผู้บัญชาการทหารสูงสุดพลเอกสนธิบุญยรักกรินผู้บัญชาการทหารบก พลเรือเอกสถีรพันธ์เจยานน์ผู้บัญชาการทหารเรือและพลอากาศเอกชลิตพุกผาสุขผู้บัญชาการทหารอากาศเดินทางเข้าเฝ้าพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวที่พระตำหนักจิลดาลาโโหฐานพระราชวังดุสิตเพื่อถวายรายงานถึงสถานการณ์บ้านเมืองที่เกิดขึ้นขณะนี้